ดูกันอีกทีนะคะ คุณครูจะเอาสีดำมาระบายเบาๆให้เป็นสีเทานะ ไล่จากข้างบนนะคะ แล้วก็ลงมาข้างล่างให้ข้างล่างเนี่ยปล่อยเป็นสีขาวเลย เสร็จแล้วก็เอาสีของตามาผสมนะ สวัสดีทุกคน คลิปที่แล้วคุณครูสอนวาดภาพนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ คลิปนี้เราจะมาระบายสีไม้กัน เริ่มจากเจ้าแมวน้อยกันก่อนเลยนะคะ คุณครูเอาสีส้มระบายเบาๆ เพราะว่าคุณครูจะมาผสมกับสีเหลืองเป็นเหลืองส้มๆ เอาสีเหลืองมาระบายทับเบาๆบนสีส้มนะ ได้เหลืองส้มๆเรียบร้อยแล้ว คุณครูจะเว้นช่วงปากกับช่วงหน้าอกของเจ้าเหมียวไว้นะ เอาสีส้มสีเดิมมาระบายเป็นลาย ทำตามคุณครูได้เลยนะ โอ้โห คลิปที่แล้วเนี่ยนักเรียนคอมเมนต์เมี้ยวเมี้ยวกันมาเต็มเลย ใครที่ดูไม่จบแล้วแวะมาอ่านแค่คอมเมนต์ก็คงงงกันหมดเลยว่าทำไมเมี้ยวเมี้ยวกัน ขอบคุณแมวน้อยน่ารักทุกคนที่ส่งข้อความมาทักทายคุณครูนะ เมื่อสักครู่คุณครูเผลอเอาสีเนื้อไประบายตรงปากกับหน้าอกของเจ้าแมวน้อย คุณครูว่านักเรียนไม่ต้องระบายจะดีกว่านะ ปล่อยเป็นสีขาวไปเลย พอระบายสีเสร็จแล้วค่อยมาตัดเส้นให้เข้มๆกันนะ ตอนสอนนักเรียนร่างคุณครูกดซะเข้มเลย เพราะว่าอยากให้นักเรียนเห็นชัดๆ แต่นักเรียนควรร่างเบาๆนะคะ ระบายสีเสร็จแล้วค่อยตัดเส้นดำทีหลัง เราจะระบายสีเนื้อเบาๆ แล้วก็เว้นรอบๆดวงตานะคะ เป็นสีขาวเพื่อแทนค่าของตาขาวกันด้วยนะ ใช้สีเนื้อแท่งเดิมนะคะ กดให้เข้มหน่อยเพื่อแทนค่าของเงานะ อยู่ใต้คาง ใต้ผมแล้วก็ข้างๆของใบหน้าด้านขวานะ จะได้ดูมีมิติ จากนั้นระบายสีเนื้อทั้งหมดกันเลย ส่วนที่เป็นเงานักเรียนก็กดสีเนื้อให้หนักหน่อย จะได้เป็นสีเนื้อเข้มนะ โดยใช้สีเนื้อแท่งเดิมนี่แหละ นักเรียนส่วนใหญ่ก็คงระบายสีกันได้สวยๆอยู่แล้วนะ คลิปนี้ก็คงดูกันแบบเพลินๆ เผื่อนักเรียนคนไหนยังไม่เคยไล่สีแบบมีแสงเงา ก็มาคอยดูในคลิปนี้กันได้เลยนะ จริงๆการระบายสีไม้มีหลายแบบนะ บางคนจะชอบแบบกดเข้มๆให้สีสดๆทั้งภาพ หรือบางคนจะระบายแบบเบาๆทั้งภาพแล้วก็เน้นตัดเส้นสีเข้มสด จะลงวิธีไหนก็ได้นะคะ มันก็จะได้ความสวยงามที่แตกต่างกัน แต่ในวันนี้คุณครูจะระบายให้ดูแบบไล่สีเข้มอ่อนนะคะ เน้นแสงเงา คุณครูจะระบายสีแก้มนะคะ ให้ออกอมชมพูหน่อยๆ ตรงนี้ต้องระวังอย่าให้สีเป็นขีดๆนะ ระบายเบาๆอาจจะหมุนหัวดินสอเบาๆไปด้วย ระบายเบาๆทับกันไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็จะดูเข้มขึ้นมาหน่อยๆเอง ระบายที่คาดผมให้มีอ่อนเข้มนะคะ ส่วนที่อ่อนจะดูนูนมากขึ้น มาระบายสีส่วนของดวงตากันต่อ คราวที่แล้วเราได้ไล่สีดำไว้เบาๆนะ ทีนี้เราก็เอาสีน้ำตาลเนี่ยมาทับ ตรงข้างล่างที่เป็นส่วนสว่างแล้วก็ทับสีน้ำตาลอ่อนๆ ส่วนข้างบนแล้วก็ทับสีน้ำตาลไปให้เข้มขึ้นหน่อยๆ ส่วนนักเรียนที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะ เดี๋ยวคุณครูจะทำที่ตาของลูกให้ดูอีกทีนึงตั้งแต่การไล่สีดำเลย ดูกันอีกทีนะคะ คุณครูจะเอาสีดำมาระบายเบาๆให้เป็นสีเทานะ ไล่จากข้างบนนะคะ แล้วก็ลงมาข้างล่างให้ข้างล่างเนี่ยปล่อยเป็นสีขาวเลย เสร็จแล้วก็เอาสีของตามาผสมนะ ตาอาจจะเป็นตาสีฟ้า ตาสีเขียว หรือว่าตาสีอื่นๆก็ได้นะ แล้วก็ผสมแบบที่เราทำสีน้ำตาลนี้เลย มันก็จะได้ตาสีเข้มอ่อนแบบที่เราแลเงาสีดำไว้ตั้งแต่แรก เอาสีชมพูมาระบายให้เข้มอ่อนบริเวณปากแล้วก็หัวใจนะ ในการระบายสีแบบเน้นแสงเงา เราจะกำหนดแสงให้อยู่ข้างเดียวกันเสมอนะคะ อย่างภาพนี้แสงจะอยู่ทางด้านซ้ายทั้งหมดเลย มาระบายส่วนของผมกันต่อระบายเบาๆนะคะ ตรงปลายผมตรงหน้าม้านะ แล้วก็ไล่อ่อนๆขึ้นไป เน้นให้ส่วนของตรงกลางหน้าม้าเนี่ยเป็นสีสว่างๆ คุณครูอยากให้หน้าม้าดูป่องๆหน่อยเหมือนไดมาอย่างดีเลย คุณครูใช้สีน้ำตาลระบายเบาๆ แล้วก็เว้นแสงสีขาวไว้ก่อน จากนั้นค่อยๆเพิ่มน้ำหนักส่วนที่เป็นเงาให้ค่อยๆเข้มขึ้นเรื่อยๆนะ วันก่อนคุณครูได้เห็นนักเรียนกำลังวาดตามคลิปสอนของครู แล้วนักเรียนก็ปรับความเร็วของคลิปให้แบบช้าๆลง เสียงของครูภรมันก็เลยยืดยืดยันยาน ฟังแล้วคล้ายคนเมามากๆเลยค่ะ คุณครูก็เลยนั่งขำเสียงของตัวเอง แต่ก็เห็นว่านักเรียนนั่งวาดออกมาแล้วก็ทำสำเร็จออกมาสวยนะ ไหนนักเรียนลองคอมเมนต์มาบอกคุณครูหน่อยสิคะ ว่าเวลาฝึกวาดตามคลิปสอนของครูนักเรียนมีเทคนิคในการดูยังไงกันบ้าง พิมพ์คอมเมนต์มาบอกคุณครูหน่อยนะ คุณครูอยากรู้จังเลย ถ้านักเรียนคนไหนอยากจะมาเรียนกับครูภรโดยตรงนะคะ คุณครูภรเปิดสอนศิลปะอยู่ที่เมเจอร์ปิ่นเกล้าชั้นสอง มีสอนทั้งศิลปะเด็ก วาดภาพเหมือน วาดภาพการ์ตูน แล้วก็ออกแบบด้วยนะ คุณครูสอนเองทุกรอบค่ะ ถ้าสนใจสอบถามวันเวลาแล้วก็ราคาของคอร์สเรียนต่างๆ ได้ตามช่องทางนี้เลย ตอนนี้เราก็เอาสีชมพูนะคะ มาระบายให้มีแสงเงาตรงส่วนของเสื้อ เดี๋ยวคุณครูจะระบายตรงแขนให้ดูนะคะ เราจะเน้นเข้มๆตรงส่วนด้านล่างนะ แล้วก็เบาน้ำหนักลงให้ส่วนด้านบนของแขนเป็นสีชมพูอ่อน ส่วนที่เป็นเงาตามซอกต่างๆ ก็เป็นสีเข้มได้เลยนะ เพิ่งเห็นคุณครูลืมระบายสีผมด้านล่างนี้เลย คุณครูใช้สีดำระบายสีผมของลูกนะคะ ระบายอ่อนๆก่อน แล้วก็เว้นสีขาวตรงช่วงกลางของผม ผมจะได้ดูเงางามแล้วก็มีมิติ ถ้านักเรียนอยากให้สีผมสีชุดเปลี่ยนเป็นสีอะไรเนี่ย เปลี่ยนแปลงได้ตามใจชอบเลยนะ เสร็จแล้วก็เพิ่มน้ำหนักเงาให้ดูเข้มขึ้น ค่อยๆเก็บรายละเอียดตามคุณครูไปนะคะ นักเรียนที่ชอบวาดรูปตามไปฝึกวาดรูปกับคลิปสอนของครูภรได้ใน YouTube ช่องครูภรสอนศิลปะนะ ลองเลือกหาในช่องดูนะคะ คุณครูมีสอนวาดอนิเมะดังๆไว้เยอะเลย สอนตั้งแต่ขึ้นโครงสร้างแล้วก็การเก็บรายละเอียดต่างๆ รับรองว่าฝึกวาดตามแล้วได้ประโยชน์แน่นอน ลองเข้าไปฝึกวาดแบบคลิปยาวๆ สอนละเอียดละเอียดช้าๆได้ใน YouTube นะ โอเค ไล่น้ำหนักสีผมเสร็จเรียบร้อยถูกใจคุณครูแล้ว เดี๋ยวมาต่อที่เสื้อกันเลย เหมือนเดิมคุณครูจะระบายสีเข้มตั้งแต่ด้านล่างไล่ขึ้นมา กดเข้มตามรอยพับรอยยับต่างๆ พอล็อกความเข้มเรียบร้อยแล้วเราก็ระบายเบาๆไปให้ทั่วทั้งชุดนะคะ สังเกตไหมคะ เวลาคุณครูระบายเบาๆ คุณครูจะจับดินสอห่างจากหัวดินสอขึ้นมาอีก แต่พอคุณครูจะกดเข้มๆ คุณครูก็เลื่อนมือเข้าไปจับใกล้ๆหัวดินสอ การจับดินสอเนี่ยสำคัญนะคะ นักเรียนบางคนระบายเข้มไม่ได้ เพราะว่าจับดินสอค่อนข้างห่าง แล้วก็บางทีอาจจะนอนดินสอมากเกินไปก็เลยไม่มีแรง ส่วนบางคนระบายอ่อนไม่ได้ เพราะว่าจับดินสอใกล้เกินไป ระบายทีไรก็เผลอกดเข้มทุกทีเลย นักเรียนก็ลองจับแบบเลื่อนเหมือนคุณครูนะ อยากให้เข้มก็เลื่อนไปใกล้ๆหัวดินสอ อยากให้อ่อนก็เลื่อนมือออกมาจากหัวดินสอหน่อย มาถึงจุดที่ยากที่สุดของภาพนี้กันแล้ว ที่ยากเพราะว่าไม่รู้ว่าหนังสือเล่มนี้จะเป็นหนังสืออะไรดี คุณครูคิดอยู่นานมากเลย ทีแรกก็ไปหาว่าหนังสือนิทานเด็กเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้าง เลือกอยู่นานก็ไม่ถูกใจ สรุปงั้นเอาเป็นเรื่องที่คุณครูชอบอ่านแล้วกัน เรื่องนี้คุณครูอ่านครบจบทุกเล่ม แถมยังอ่านสองรอบซะด้วย นั่นคือเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์นั่นเอง แฮร์รี่พอตเตอร์เขามีตอนห้องแห่งความลับ แต่ของครูภรเนี่ยมีแต่ห้องแห่งความรกค่ะ เวลาทำงานศิลปะแล้วยังไม่เสร็จเนี่ยห้องรกสุดๆเลย แต่พองานเสร็จเราก็ต้องรีบเก็บกวาด เพื่อเตรียมพร้อมเป็นห้องแห่งความรกครั้งต่อไป นักเรียนสามารถวาดปกเป็นหนังสือที่ตัวเองชอบได้เลยนะ วาดกระโปรงโดยล็อกสีเงาไว้ก่อนนะ เป็นสีเข้มๆช่วงด้านล่างแล้วก็ช่วงที่ถูกขาของลูกทับอยู่นะ อย่าลืมไล่น้ำหนักกันด้วยนะ เวลาเราระบายสีอ่อนทับจะได้ไม่มีรอยต่อ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ยาวมากๆเลยนะคะ เวลาเราระบายสีแล้วเนี่ยไม่รู้จะตัดให้สั้นยังไงเลย นักเรียนที่ดูถึงตอนนี้เนี่ยมีความตั้งใจมากๆเลยนะ ดูจนจบเลย น่ารักมากๆเลย ไหนขอคุณครูดูหน่อยสิคะ ว่าใครดูจนจบบ้าง ใครดูจบคลิปนี้ พิมพ์ชื่อหนังสือที่คุณครูชอบก็คือคำว่าแฮร์รี่ส่งมาในคอมเมนต์ให้คุณครูดูหน่อยนะ อยากรู้จังว่าใครดูจนจบบ้างนะ ตอนระบายดวงดาวและดวงจันทร์คุณครูไล่สีเข้มอ่อนนิดหน่อยนะ ส่วนดวงจันทร์เนี่ยคุณครูระบายเฉพาะขอบให้เป็นสีเหลืองส่วนตรงกลางเป็นสีขาวไว้ อย่าลืมตัดเส้นให้เข้มทั่วทั้งภาพด้วยล่ะ แล้วมาตามดูกันว่าคลิปหน้าคุณครูจะสอนวาดอะไร กดติดตามไว้ด้วยนะเผื่อหาคุณครูไม่เจอ ขอบคุณที่ติดตามรับชมในทุกๆช่องทางนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย